สวัสดีครับ อยู่กับเราทีมงานวรเชษฐ์นะครับผม วันนี้ดีดย้ายบ้านน็อคดาวน์นะครับผม
หาเขาไปกิน
น็อคดาวน์9ต้นนะครับผม จะแยกไปนะครับผม เอาตัวบ้านไปก่อนนะครับ รอบแรกนะครับผม รอบสองค่อยมาเอามุกนะครับผม มุกข้างนะครับ ย้ายไปตรงนู้นนะครับผม ตรงนู้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมกลางทุ่งนานะครับ ทางเข้าเล็กๆนะครับผม หน้างานอยู่ที่อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม หลังนี้นะครับผม อยู่แถวบ้านนะครับผม
ตัวมันหล่น ตัวอาจารย์ไป
ราคาหลังนี้ก็อยู่หมื่นนิดๆนะครับผม ค่าขนส่งนะครับผม ไม่ถึง 20,000 นะครับ สนใจติดต่องานได้นะครับผม 0930631167 นะครับผม หรือจะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม ตามเบอร์โทรเลยนะครับ บ้านไม้บ้านปูนนะครับผม รับดีดหมดนะครับผม หรือจะเป็นโบสถ์เมรุ ศาลานะครับผม หรือจะเป็นอาคารเรียนนะครับผม สามารถดีดย้ายได้หมดนะครับผม หรือจะเป็นกำแพงนะครับผม
หันละ มีหม่องหันก็เอาหันตัวเดินนั่น นี่แค่นั้น เอากันยับมาเลยออกเส้นกระจกเส้น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม อัปเดตหน้างานก่อนทำนะครับผม ก่อนย้ายถึงที่นะครับ ก็ฝากจบคลิปเพียงนี้นะครับผม รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผม อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม สวัสดีครับ